สวัสดีพี่น้อง บ่ได้มื้อนี้บ่ได้มาเว้าพื้นไผเด้อสิมาเว้าพื้นเจ้าของ เว้าพื้นเรื่องความชั่วของเจ้าของนะ อันสมัยเมื่อตอนที่ฉันแต่งงานใหม่ๆเนาะฉันก็ พอแต่งงานแล้วก็มีลูกสินะ ตอนนั้นเมื่อ20 ปีที่แล้วเลย อัน แต่งงานแล้วบัดนี้บ่ดูแลเจ้าของนะปล่อยให้ขี้ผูองลงองลาง หน้าตาก็ทุเรศทุลังสินะ บ่น่าฮักคือจังตอนที่เป็นสาวนะ ปัตตานีฉันก็ได้ผัวในเครื่องแบบเนาะ เครื่องแบบยังก็บ่รู้ล่ะ <laughs> อยู่ในเครื่องแบบ แต่นี่ พอฉันมีลูกฉันก็ค้าจะดูแลลูกบ่ดูแลผัว ดูทำแต่งานบ่มีเวลาดูแลตัวเองอะนะ กำลังกายก็บ่ออกอาหารเสริมก็บ่กิน อีหยังก็บ่เฮ็ดหน้าตาก็บ่แต่งเฮ็ดเซิงเวิงอยู่จังซี่นะอีเพิงเนี่ยค่ะ ผัวฉันได้ขอหย่า ฉันก็ตกใจเนาะฉันบ่คิดว่าฉันสิถึงโมเมนต์นี้เนาะหน้าที่การงานฉันก็ดีก็บ่น่าสิมาขอหย่าฉันจังซี่นะฉันก็ดี perfect ทุกอย่างงานบ้านงานเฮือนหยังฉันก็เฮ็ดเก่งทุกอย่างเด้ มันเป็นไปได้จังใดฉันก็คิดวันนี้ฉันได้ว่าเอ้าเอาจังซี่ก็แล้วกันฉันขอเวลาจาก6 เดือนได้6 เดือนนี้ลูกเฮาก็สิได้เข้าโรงเรียนพอดีนะ อ่ะตอนนี้ผัวฉันเลยว่าโอเคแต่ว่าตอนนี้แยกกันอยู่เด้สั่งว่า6 เดือนแยกกันอยู่ฉันก็โอเคละ แยกกันอยู่ บัดตอนนี้ ฉันเลยไปเจอบทความหนึ่ง เพิ่นบอกว่า ผู้หญิงอย่าหยุดสวย ยิ่งสวยยิ่งมีค่า ถ้าอยากจะมีค่าต้องอย่าหยุดสวย ฉันก็เลยคิดว่าเออ ลองมันก็น่าจะตั้งฉันเลยไปเริ่มออกกำลังกายโน่นนี่นั่นแล้วก็กินอาหารเสริมเงินที่บ้าน ค่านมลูกนมเต้าอย่างที่คอยมาฉันก็เจียดไปซื้ออาหารเสริมมากินออกกำลังกายสินะดูแลตัวเองพี่น้อง ผ่านไป3 เดือน ฉันสวย ฉันดูดีแล้วฉันก็ฝึกยิ้มในกระจก พอแต่นี่ เขาก็เลย พอมื้อนึงผัวฉันเอาเงินมาให้ลูกหลังจากที่3 เดือนบ่ได้พอกันเนาะเขาเอาเงินมาให้ลูกเพราะว่าปกติเขาสิโอนมื้อนั้นเขาเอาเงินมาให้ลูก เงินเบี้ยเลี้ยงเขาออกเขาเลยมาให้ลูกเขาพ่อสันเขาตกตะลึง เขาไปฮอดประมาณอีก3 มื้อเขาโทรมา อันเขาบ่ต้องหย่ากันได้บ่ว่าซั่นว่า เขากลับมาอยู่นำกันบ่ว่าซั่นว่า ฉันก็เลยว่าหูขี่กูนี่ฉันก็เลยวางซี่ล่ะ เออ เดี๋ยวจะมาเอาจะฟังไหมเด้อ พี่น้อง ที่ฉันบอกว่าฉันไปเฮ็ดสวยนั่นน่ะ ฉันบ่ได้บอกว่าฉันไปเฮ็ดศัลยกรรมเด้อ บ่ได้หมายความว่าไปเฮ็ดนมเฮ็ดหน้าอิหยังซี้นะ หมายความว่าสวย สวยด้วยเรือนกาย ข้อที่ 1 สวยด้วยเรือนกายคือ รูปร่างมีสัดมีส่วน มีหน้าอก มีเอว มีหยังซี้นะ ผิวพรรณสะอาดสะอ้าน แต่งตัวดูดี ถืกกาลเทศะ เสื้อผ้าสะอาดสะอ้าน ผิวพรรณดูดี อาบน้ำอาบท่า มีกลิ่นแป้งกลิ่นสบู่จั่งซี้นะ ซึ่งแต่กี้ฉันบ่มีเวลา เข้าใจบ่ ฉันบ่ดูแลตัวเองเรื่องนี้ แล้วข้อที่ 2 สวยด้วยวาจาพี่น้อง สวยด้วยปาก บ่แม่นไปเสริมปากเด้บัดนี้ สวยด้วยคำเว้า เจ้าเชื่อบ่ว่า 3 เดือนที่ผัวฉันไป ฉันบ่เคยโทรศัพท์ไปด่า บ่เคยโทรศัพท์ไปอิหยัง บ่เคยแม้แต่คำเดียว แล้วมื้อที่เขากลับมา เอาเงินมาให้ลูก หลังจากที่เขาไป 3 เดือน เขากลับมามื้อนั้น ฉันบ่ด่า ฉันมีแต่ว่า อ้าว อ้าย อ้ายกลับมาเยี่ยมลูกติจ้า พุ้นน่ะ ลูกเฮานั่งอยู่พุ้นน่ะ บักหล้า มาสวัสดีพ่อติน่ะ พ่อมา มายามลูกน่ะจ้ะ แต่ฉันก็บ่ได้บอกลูกว่าพวกฉันเลิกกัน เพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ บ่รู้เรื่อง แล้วก็หาน้ำหาท่ามาให้เพิ่น แล้วก็ถามเพิ่นว่า เจ้าอ้ายสบายดีบ่ อ้ายกินข้าวหยัง อันนี้คือสวยด้วยปาก อีกอันหนึ่ง อันนั้น พอสวยด้วยปากแม่นบ่ สวยด้วยรอยยิ้มพี่น้อง ฉันไปฝึกยิ้มอยู่กระจก 3 เดือน เวลายิ้ม คนสิยิ้มสวย บ่แม่นยิ้มสวยแต่ปาก ต้องสวยทั้งปากและตา ต้องสวยพร้อมกัน ฉันไปหัดยิ้มอยู่ 3 เดือน เอาพวกเจ้าลองเฮ็ดดูนะ ยิ้มสวยๆ ยิ้มด้วยปากและตาให้สวย เอา จะไปหัดยิ้มแล้ว 3 เดือนฉันเฮ็ดได้ เอา คือการสร้างความประทับใจ แล้วก็สวยด้วยจิตใจ จิตใจที่รู้จักอดทน อดกลั้น เก็บมันไว้ในใจ สิ่งที่มันเจ็บ สิ่งที่มันปวด เก็บ รอเวลาเอาคืนพี่น้อง เอาคืนอย่างสาสม เอาคืนแบบนิ่มๆ เอาคืนแบบเสียดายตลอดชีวิต มึงต้องเสียดายกูตลอดชีวิต เข้าใจยัง ว่าสวย ไม่ใช่หน้าตาสวย ไม่ใช่นมใหญ่ ไม่ใช่ไปเสริมนู่นเสริมนี่ เข้าใจยัง เห็นฉันปากแบบนี้เนี่ย บ่เคยด่าผัวเด้อค่ะ ผัวจักคนฉันก็บ่เคยด่าจ้า ฉันเป็นคนฮักผัว ถ้าได้ฮักไผฉันบ่ด่าจ้ะ นะจ๊ะ สวยด้วยวาจา สวยด้วยรูปร่าง สวยด้วยการกระทำ พี่น้อง มาเว้าให้มันแล้วแล้ว <laughs> สรุปแล้วเกมนี้คือพลิก จากที่เขาขอหย่าฉันว่าภายใน 6 เดือนนั้นว่า ฉันขอหย่าภายใน 4 เดือน <laughs> เกมมันพลิก เพราะว่าหยังรู้ว่าตอนที่ฉันนั่น กำลังไอ้ ทำใจกำลังอีหยังนะ ฉันได้ไปได้ข่าวได้หยังมาว่าเขาน่ะ มีเมียแล้ว อยู่กับเมียใหม่อยู่บ้านพักฉันเด้แต่ฉันบ่เข้าไปยุ่งวุ่นวายเพราะฉันรู้ฉันเก็บในใจไปละ ฉันยิ่งเพิ่มดีกรีของความสวยของฉันเข้าไป เพิ่มความดีของฉันเข้าไปให้มันตายใจมันบ่รู้ว่าฉันรู้ แล้วบัดตานี้ผู้หญิงอ่ะ พอมันเห็นผู้ชายผิดปกติคือมาหาลูกก็มาหาลูกฉันยามมื้อแลงมาหับมาส่งลูกฉันยามมื้อแลงสินะเพราะว่าฉันเอาลูกไปฝากโรงเรียนแล้วตอนนั้น ฉันต้องไปทำงานไง บัดตานี้ มันเลยดิ้นอีผู้หญิงคนนั้นมันเลยดิ้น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  แล้วมันก็เลยมาบอกฉันว่าพี่ อันผู้ชายคนเนี่ยเพิ่นมีฉันเป็นมันผัวเด้ไอ้เป็นเมียเด้ตอนนี้เพิ่นเป็นผัวฉันเด้ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นเลิกกับเจ้าแล้วเพิ่นรอแค่เจ้าให้เจ้าย้ายเพิ่นซื่อๆเด้ฉันก็เลยว่าเธอสิเอามันบ่ผู้ชายคนนี้เอาก็เอาไปแต่เธอต้องให้ความร่วมมือกับฉันเด้ มื้อที่ไปหย่าเธอต้องให้ความร่วมมือกับฉันเด้แต่ตอนนี้ก็เก็บเรื่องของเขาเป็นความลับเด้อว่าฉันรู้แล้วว่า ผัวเธอน่ะมีเธอว่าจังซี่ล่ะมีเธอเป็นเมียน้อยอยู่ตอนนี้ว่าจังซี่เธอต้องให้ความร่วมมือฉันนะว่าจังซี่ ฉันก็ พอเว้ากันแล้วก็เอออห่อหมกเมียน้อยกับเมียหลวง <laughs> ตอนนี้ฉันก็ไปล้างเด้อพี่น้องไปล้างอัน ข้อความบันทึกหลังหย่านี่อีหยังที่เป็นผลประโยชน์ของลูกฉันฉันเอาหมดซุเม็ด บ่แม่นเอาเงินเอาทองนะ เอาผลประโยชน์เรื่องประกันชีวิตที่เฮ็ดนำกันร่วมกันตั้งแต่ตอนใดตอนใดตอนใดต้องเป็นของลูกฉันให้หมดห้ามมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลง แล้วก็อัน อีหยังแน่ล่ะ มรดกตอนที่มึงตายลูกกูต้องได้เป็นผู้รับผลประโยชน์หนึ่งในของผู้รับผลประโยชน์นู่นนี่นั่นฉันเอาหมดที่เกี่ยวกับลูกฉันน่ะฉันเอาผลประโยชน์ของลูกฉัน เงินทองฉันบ่สนใจ ฉันบ่สนใจสมบัตินะตอนนั้นฉันสนใจอนาคตลูกของลูกฉันแต่เธอต้องส่งเงินเดือนให้ลูกฉันใช้1 ใน 4ของเงินเดือนณปัจจุบันของแต่ละปีพู้นน่ะ ฉันเขียนทะเบียนใบหย่าเขียนสลักหลังใบหย่าให้นายทะเบียนมันเขียนให้ ฉันก็ได้มาแล้วบัด ฉันก็เขียนอันแม่นบ่มื้อที่ไปหย่ามันก็สิบ่ มันก็ว่าบ่อยากหย่าบ่ยอมหย่าฉันก็เลยเอาอีนี่ออกมาแสดงตัวว่าเนี่ยมึงสิบ่หย่าได้เขาท้องได้เดือนกว่าแล้วมึงสิให้เพิ่นนั่นฟ้องร้องมึงติมึงจะออกจากราชการติ เท่านั้นแหละพี่น้องฉันได้ใบหย่า <laughs> หย่าทั้งน้ำตาไหมไอ้ควาย <laughs> มึงรู้จักกูหน่อยไปบ่บัดนี้ เห็นบ่เชือดนิ่มๆพี่น้องกินนิ่ม